อะไรเขินอะไร ฮะไหนน้องไปไหน
ไม่ได้มา
ฮะ
ไม่ได้มา
น้องไปไหนนะ
เราไปอยู่ที่บ้าน
ไหนพูดใกล้สิหน่อย
เราอยู่ที่บ้าน
ใช่เหรอทำไมหนูได้มานี่อ่ะ หนูปั่นจักรยานมาเหรอ มากับใคร
ไป
เหรอ น้องนอนเหรอ แล้วโอ๊บอ่ะ
ไม่ได้มา
ฮะ
เราอยู่ที่บ้านแฉ
บ้านใครนะ
บ้านแฉ
บ้านแฉะเหรอ ทำอะไรน่ะ ทำอะไร
เอ็น
หนุ่มเลี้ยงเป็ด ทำอะไร น้องหลับเหรอ
ใช่
น้องนอนแล้ว โอ้ เป็นสายใหญ่
อยู่ในบ้าน
หลับ
บอเลือกมา
อ๋อ
เบิ่งโทรทัศน์
เอ๊ะเมื่อกี้ไปคือไม่เห็นมัน
นี่ บ่เห็นมันเอง
ไม่เห็นโทรศัพท์เปิดไปซื้อ
ติ
แม่น
สงสัยมันแรงหายาย มาอยู่กับพี่
<laughs> ก็เลยมาผู้เดียวนี่ฮะ หาพี่บัวไหนเบเบด เอาเบเบดมาเล่นเหรอ
เดี๋ยวยายไปเอาน้องมาเล่นด้วย
เว้นมันดิไปเมื่อกี้ ไหน คนเลี้ยงเป็ดเหรอวันนี้ กลัวเป็ดไหม ไหนพาสิไปเลี้ยงเป็ดหน่อยเลย รองเท้าก็ไม่ใส่รองเท้าไปไหน ฮะ ไม่ต้องเข้าหรอกรองเท้าไม่ใส่ เดี๋ยวมันเปื้อน รองเท้าให้บัวไปไหนทำไมไม่ใส่รองเท้า
ได้เลย
ไม่รองเท้าสีดำนะ
ยาย
ใช่เธอจะไม่ใช่ เป็นอะไรเขินอะไรโอ้ยบอกบางคนไม่เคยเห็นกันหนูเนาะ ใส่กางเกงดีนะกางเกงใส่ไม่ดี ไหนปั่นที่มันดังไหมนี่ ปั่นให้สิดูหน่อย ไม่เห็นดังเลย
เอา
เออ ของแท้ โอ้ยขี่มาครับกำลังงง ขี่รถมางงเลยนะ ใครมาเหรอฉัน ไหนไปจับออนแอนของไปเรื่อยหน่อยเดี๋ยว
ใช่
ไปเร็วเอาแล้ว <laughs> ช่วยพี่กับหนองคือกันอีกเนาะ ไก่ของเขาคือไก่ตัวเดียว อุ้ยเออเออ เออ วันนี้กลายเป็นพี่บัวแทนนะครับจับไก่ครับโอ้โห ไหนอันนี้ชื่ออะไร
เล่น
ไหนรีวิวหน่อยเร็วออนแอนมีอะไรบ้าง มีขนไหม ไหนขนเออ เออ เขียวไอ้เหี้ย ไหนตา จับขนไก่อะ จับหงอนนะหงอนนะมันจะหงอนไหม รู้จักหงอนไก่ไหม ไหนตรงไหน หงอน นี่หงอนตรงนี้ตรงแดงนี่ ไม่ใช่ข้างบนบนหัวน่ะนั่นละหงอน
แต่จำได้
เฮ้ยโอ๊บไปไหน
อมจุกว่านี้แฉ
ไม่ได้แฉเหรอ ทำไมพี่บัวได้มาคนเดียว
ก็ที่มาคนเดียวมาเลย
ฮะ
มาเยอะ
พี่บัวปั่นจักรยานมาเลยเหรอ
ใช่
โอ้ย ไม่ห่วงน้องเลยนะน้องไปไหน
น้องอยู่นู่น
นี่ไงน้องมาหรือยังนะ
เดี๋ยวกำลังตามน้องมา
มายัง
อย่าง
น้องยังไม่มาเหรอ มีแต่ตามาน่ะไม่เห็น อันนี้เลย
เดี๋ยวไปตามน้อง
นี่รีวิวแอนครับ ไก่ตัวนี้คือ มรดก ตกทอด3คน ใช่ไหม
ใช่
จับไปทุกคน พออยู่บ้านคนละแบบกันครับ นี่ออกมาเล่นคนเดียวนะครับส่วน ต้นบัวนอนอยู่บ้านเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วไม่เห็นนะ รักไก่ตัวนี้
รักอยู่
รักมากไหม ร้อนไหมนี่
ร้อน
หาพี่บัวร้อนไหม
ไม่ร้อน
เห็นเอาไปเบียดไม่เล่นเลย
ไม่เบื่อแม่มา
น้องยังไม่มาน้องกำลังไปบ้านแฉะอยู่เหรอ บ้านยายแฉะ นี่รีวิว สรุปไก่นี่ไก่ใคร
ไข่หนู
ไก่หนูเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไก่เบลเลอร์เหรอ
ไม่ใช่ไก่เลย
แล้วไก่เบลเลอร์ตัวไหน
นู่นไก่ขัน
ไก่ขันเหรอ แต่มันสีเหมือนตัวที่เปิดเลยจับเลยนะนี่ กลับบ้านไหม กลับมาตราดไหม ไม่กลับเหรอ
ครับ
กลับทำไม กลับไปหาใคร
ครับแม่
แม่อะไรแม่ไม่ว่างเลยสิ
กลับมาสิ
ถ่ายคลิปไปเฉยสิมาถ่ายคลิปไปเฉย กลับอยู่เหรอ
ใช่
ไม่เบียดหนูอยู่ไหน
อยู่ที่บ้าน
บ้านไหน
บ้านตา
มาตราดเหรอ
ใช่
ทำไมหนูไม่เอามา
ขนมลืม
เรือมาเหรอ
ใช่
หนูปั่นจักรยานไปก่อน กลับกับสิทธิ์เหรอกลับด้วยเหรอ
ใช่
กลับไปทำอะไร กลับไปเล่นเบบีเลย
ใช่
ไม่กลับหรอกเดี๋ยวอบกลับด้วย ตอนเย็นสิทธิ์จะไปเมืองไม่ใช่หรอก
ใช่
แต่มันไม่มีคนดู ไหนลองอุ้มสิ อุ้มไก่สิอุ้มกันยังไง หรือหนักไหม หนักไหม
ก็
อันนี้เซียนบัวนะครับ เซียนบัวนะครับ เดี๋ยวเซียนต้นบัว มาจับ พรุ่งนี้ไปเรียนนะนี่ไปไหมนี่
ไปอยู่
ไปไหม
ไป
เพื่อนชื่ออะไร
เลยค่ะ
อเดก้าพาเพื่อนมาตีไก่ไหม
ไม่
<laughs> ทำไม
มันตีกันไม่เป็น
ทำไม เอาก็ให้สอนเพื่อนเหรอเนาะ
ได้เหรอ
สอนได้ <laughs> สอนเพื่อนตีไก่ไง
ใช่
หนูก็ตีไก่ไง เออ ไก่ครับโอ้ไก่ตัวนี้เป็นไก่ลูกรักนะ ทั้ง3คนเลย เดี๋ยวจะอบแล้วตอนนี้น่ะอบยังไงอบไปไหน
ไป
ไปตามอบมาไป
โอเค
ไปตามจริงเหรอ
รอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยหาแป๊บหนึ่งไปไหน
ไว้หาไปดู
หาไปเลยเหรอ
ใช่
ไหนขี่รถคันไหนไป
ไปขี่รถจักรยานของแม่
จักรยานไปเหรอหาจักรยานหนูอยู่ไหน มันจะขี่ไปถึงเหรอมันจะไม่เหนื่อยก่อนเหรอ หาพี่บัว มันจะไม่เหนื่อยเหรอ
จะไปบ้านไหน
ฮะ
ที่บ้านไหน
ที่บ้านไหน
บ้านเธอหรือบ้านจักรยาน
เดี๋ยวเปิดเรื่องมาเปิดเรื่องมาแล้วเห็นไหมน่ะ
นั่น
มาแล้วเปิดเรื่องมาแล้วนะ อบมายังอบกำลังมาอบกำลังจะมาน่ะ อบอยู่ไกลๆกำลังขี่จักรยานอบขี่จักรยานไปยัง
อย่าง
ยังเหรอ ใช่เหรอไม่ใช่น้องขี่ไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ขี่
ใช่เหรอ
แต่ไม่เยอะ
แน่มาแล้วแทนอุ้มยายอุ้มหมาน่ะ เห็นไหม
นั่นอยู่
เห็นไหม
อยู่
น้องกำลังตื่นหรือเปล่า
คืน นู่น